Hola Hola todos สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง estar estar ใช้ยังไง เช่น yo estoy tú estás él ella usted estás nosotros estamos vosotros estáis ellos ellas ustedes están ตัวแรก yo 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 ตัวแรก yo ที่แปลว่าฉัน ตัวแรก yo ที่แปลว่าฉัน tú ที่แปลว่าคุณ tú ที่แปลว่าคุณ ello él ella usted ที่แปลว่าเขา เขาผู้ชาย แล้วคุณ คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง nosotros พวกเรา vosotros พวกคุณ ellos ellas ustedes están เรามาทวนกันอีกรอบหนึ่ง yo estoy tú yo estoy yo estoy tú tú yo estoy tú estás él ella él ella usted está nosotros estamos vosotros estáis ellos ellas ustedes están เรามาดูรูปประโยคกันนะ Yo estoy el profesor profesor Yo no estoy el profesor Tú estás el profesor Está el profesor Yo estoy el profesor คือเป็นประโยคบอกเล่า คือเครื่องหมายบวก คือประโยคบอกเล่า หมายถึงว่าฉันเป็นคุณครู Yo no estoy el profesor เป็นเครื่องหมายลบ เป็นประโยคปฏิเสธ หมายถึง ฉันไม่ได้เป็นคุณครู Tú estás el profesor คุณ คุณเป็นคุณครูใช่ไหม Estás el profesor สามารถละ tú ได้ ในกรณีที่เป็นประโยคคำถาม แม้แต่ประโยคบอกเล่าก็สามารถละละ yo ได้ ก็หมายถึงว่า estoy el profesor ถ้าใครสนใจเรียนภาษาสเปน ติดตามได้ที่เพจเรียนภาษาเรียนภาษาสเปนเพื่อความบันเทิง ก็จะใครสนใจเรียนภาษาสเปนระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง สามารถสอนได้ในราคา สิบ ชั่วโมง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขอบคุณครับ Adios por hoy. Mañana voy a enseñar el español. ขอบคุณครับ Muchas gracias.